ครับ โจทย์ข้อนี้นะครับ กำหนดให้ A แปรผันกับ C ส่วนด้วย B เมื่อ เอ บี เท่ากับ A คูณ B เท่ากับสาม จะได้ C เท่ากับสิบ ถ้า A กำลังสองลบ B กำลังสอง เท่ากับสามสิบห้า และ A บวก B เท่ากับห้า แล้ว A กำลังสองบวก B กำลังสองคูณ C เท่ากับข้อใดครับ ช้อยก็จะมี สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ นะครับ ข้อนี้เนี่ยก็คิดเลขธรรมดาเลย จะให้เวลาคิดแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเคครับ มาเฉลยข้อนี้กัน เขาบอกว่า A แปรผันกับ C ส่วน B และเมื่อ A เท่ากับ เอ บี เท่ากับสามแล้วเนี่ย เขาบอกว่าได้ C เท่ากับสิบ ดังนั้นวิธีทำเราก็เขียนก่อนเลยว่า A A แปรผันกับ C ส่วน B ใช่ไหม ดังนั้นเราเขียนในรูป A เท่ากับค่าคงที่ คูณกับ C ส่วน B ได้เลย K คือค่าคงที่ คูณกับ C ส่วน B จากนั้นเขาบอกว่า เอ บี เท่ากับสาม ได้ C เท่ากับสิบ เราก็ใส่ค่าที่เรารู้ลงไป เอ บี คืออะไร ย้าย B ขึ้นไปคูณได้ เอ บี เท่ากับ K คูณ C ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น จากเงื่อนไขที่เขากำหนดมาให้แล้วเนี่ย เราจะสามารถหาค่าคงที่ K ได้ ว่าแทน เอ บี เท่ากับสาม เท่ากับ K คูณ C เท่ากับสิบ ได้ค่าคงที่ K มาว่าเท่ากับ สามส่วนสิบ อ่า ทีนี้ก็ได้ค่าคงที่มาแล้ว เพราะฉะนั้นย้อนกลับที่สมการเดิมเราจะได้ว่าสมการเดิมเราเนี่ยคือ A เท่ากับ สามส่วนสิบ คูณกับ C ส่วน B อ่าทีนี้เก็บก่อน เก็บสมการนี้ไว้ก่อน จากนั้นกลับย้อนกลับมาดูสิ่งที่โจทย์ให้อันต่อไปเลยก็คือ เขาบอกว่าถ้า a กำลังสองลบ b กำลังสองเท่ากับสามสิบห้าและ a บวก b เท่ากับห้าอ่าจากนี้เราได้อะไร a กำลังสอง a กำลังสองลบ b กำลังสองเท่ากับสามสิบห้าหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองแยกออกมาได้เป็นอะไร ได้เป็น a บวก b คูณกับ a ลบ b เท่ากับสามสิบห้าและเขาบอกอีกว่า a บวก b เราเนี่ยเท่ากับห้าแล้ว ดังนั้นแทน a บวก b ลงไปในนี้ได้เลย จะได้ว่าห้าคูณกับ a ลบ b เท่ากับสามสิบห้าถูกต้องไหมครับ ย้ายห้าไปหาร เหลือ a ลบ b เท่ากับสามสิบห้าหารห้าเหลือเจ็ดได้ a ลบ b มี a บวก b อยู่แล้ว หา ab ได้ไหมสองสมการสองตัวแปร หา a และ b ได้ สมการที่หนึ่ง สมการที่สอง จากนั้นนำสมการที่หนึ่งบวกสมการที่สองเลย b บวกบวก b กับลบ b หาย เพราะฉะนั้นเหลือ สอง a เท่ากับสิบสอง a เท่ากับหก a เท่ากับหกแทนกลับเข้าไปในสมการที่หนึ่งก็ได้ครับ ย้ายข้างได้ b เท่ากับ b เท่ากับเท่าไหร่ครับ a เท่ากับหก b จะเท่ากับลบหนึ่งถูกไหมครับ a เป็นหก หกบวก b เท่ากับห้าย้ายหกไปลบเป็นลบหนึ่ง a เท่ากับหก b เท่ากับหนึ่งได้มาเรียบร้อยแล้ว จากนั้นได้ a กับ b แล้วทำไงต่อ แทนค่ากลับไปในสมการเดิมของเราที่หามาได้คือ a เท่ากับสามส่วนสิบคูณ c ส่วน b แทน a เท่ากับหกแทน a เท่ากับหกนะครับ a เท่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ แทน a เท่ากับหกได้เป็นหกเท่ากับสามส่วนสิบคูณกับ c คือสิ่งที่เราต้องหา ส่วน b คือลบหนึ่งอ่า อันนี้ได้อะไร สามตัดเหลือสอง สิบก็คูณเป็นยี่สิบลบหนึ่งคูณเป็น c เท่ากับติดลบยี่สิบได้ c มาแล้ว a รู้แล้ว b รู้แล้ว c รู้แล้ว เพราะฉะนั้น สิ่งที่โจทย์ให้หาคืออะไร คืออันนี้ a กำลังสองบวก b กำลังสอง หาได้หรือยัง หาได้แล้ว เพราะเรารู้ทั้ง a ทั้ง b ทั้ง c แล้ว เพราะฉะนั้นหา a กำลังสองบวก b กำลังสองคูณ c แทนค่าทุกตัวลงไปเลย a ได้หกกำลังสองบวก b กำลังสองคือลบหนึ่งกำลังสองคูณกับลบยี่สิบ ถูกต้องไหมครับ อ่า ถูกต้องไหมเอ่ย ถูกต้องไหมเอ่ย เมื่อ a b เท่ากับสามได้ c เท่ากับสิบ อ่าถูกต้องแล้ว คิดเลย ลบหนึ่งกำลังสองเป็นหนึ่งถูกไหมครับตัดออกไปไม่ต้องคูณ หกกำลังสองเป็นสามสิบหกถูกไหมครับข้างหลังเหลือลบยี่สิบ ดังนั้นสามสิบหกลบยี่สิบเหลือเป็น สิบหกนี่ก็คือคำตอบของข้อนี้เราเลย ได้ว่าตอบ choice สาม a กำลังสองบวก b กำลังสอง c เท่ากับสิบหก ทีนี้ เรามาทุเรามาทวนกันอีกรอบหนึ่ง โจทย์ข้อนี้เนี่ยเหมือนเขาแบ่งเป็นสอง part คือ part แรกเนี่ยเขาให้หาอันนี้อันบน part ที่สองคือ อันนี้ อ่าทีนี้เราก็ต้องทำทั้งสองอันเลยเพราะมันมีสามตัวแปรถูกไหมครับ a b c อันแรก a แปรผันกับ c ส่วน b เราก็เขียนว่า a เท่ากับค่าคงที่ คูณ c ส่วน b ไว้ก่อนเวลาแปรผันเราทำนี้ตลอดเลยคือ ทำให้มันเป็นค่าคงที่ สมมติค่าคงที่ขึ้นมาเป็นค่า k จากนั้นพอเราหาค่าคงที่ได้เราก็จะสามารถหาความสัมพันธ์ระหว่าง a b c ได้คือข้างหน้าแปรผันและข้างหลังแปรผันได้ หาค่าคงที่จากนั้นเขากำหนด เขาบอกว่า <coughs> เมื่อ a b เท่ากับสามได้ c เท่ากับสิบ ก็ใส่สิ่งที่เรารู้ลงไปเลย a b เท่ากับสาม c เท่ากับสิบ ย้ายสิบไปหารได้ k มาเป็นสามส่วนสิบถูกไหมครับได้สมการนี้เก็บไว้ จากนั้นดูอันที่สอง เขาบอกว่า a กำลังสองลบ b กำลังสองเท่ากับสามสิบห้า a บวก b เท่ากับห้า ก็ทำยังไง ก็เขียนไว้เลย a กำลังสองลบ b กำลังสองได้สามสิบห้าแยกออกมาได้เป็น a บวก b a ลบ b แทน a บวก b ลงไป ได้ a ลบ b มาคือเอาสามสิบห้ามาหารห้าได้เจ็ดจากนั้นได้สองตัวแปรแล้วมีอันนึงบวกหนึ่งลบหา a b ได้ คือนำสมการบวกกันได้ สอง a สิบสอง ได้ a เป็นหก พอได้ a เป็นหกปุ๊บแทนกลับลงไปในสมการในสมการหนึ่ง ได้ b มาเป็นลบหนึ่งจากนั้นได้ a ได้ b แทนกลับลงไปในสมการเดิม ที่เราได้ในตอนแรกที่เราหาค่าคงที่ในตอนแรก เพื่อหาค่า c ว่า c เท่ากับเท่าไหร่ ทีนี้แทน A แทน B หา C ได้ เพราะเหลือแค่ตัวแปรเดียวแล้ว ได้ c เท่ากับลบยี่สิบ แทนลงไปในสิ่งที่เขาต้องการให้หาคำตอบ ก็คือ a กำลังสองบวก b กำลังสอง c ก็จะได้คำตอบมาเป็น สิบหก ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ได้คำตอบสำหรับข้อนี้เรียบร้อยแล้ว ได้ สิบหก